หิวข้าวอ่ะ อ้าว กินซะ
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
ส่งพี่แค่นี้ก็พอ
อืมแต่ฉันอยากไปส่งพี่ที่รถนี่
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรเข้าไปดูแม่ดีกว่านะ ป่านนี้แกคงหิวข้าวแย่ละ
ได้จ้ะ
พรอยู่กับแม่แบบนี้พี่ก็เบาใจ ยังไงพี่ฝากแม่ไว้กับพรด้วยนะ
ได้เลยจ้ะพี่ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่รีบไปทำงานเถอะ เดี๋ยวฉันน่ะดูแลแม่พี่เอง
ไปก่อนนะ
จ้ะ ตั้งใจทำงานนะ นี่เลยออกมาเร็วๆ ตามฉันมาเร็วๆโอ้ยช้าจังเลย ออกมาอื้อตัวหนัก ออกมานี่ เอ้ย อยู่ตรงนี้แหละอุ้ย
โอ๊ยเบาๆแม่เจ็บ
โอ้ย มันจะเจ็บอะไรนักหนา โวยวายอยู่ได้ แค่นี้ทำมาเป็นสำออย น่ารำคาญ เฮ้ย เอาเอาของแกไป แล้วก็นอนอยู่ตรงนี้ล่ะ ขืนให้อยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวก็ฉี่ลาดอึลาดเหม็นบ้านฉันแย่ แล้วก็อย่าคานไปบ้านอื่นนะ ฉันอายเขา อยู่นี้ล่ะ มาเร็วๆสิ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะจะร้องอะไรนักหนาแค่นี้ทำเป็นสำออย จะไม่ให้หากินข้าวนะ อุ้ยน่าเบื่อ ให้ฉันอยู่ได้
เป็นไรอะบรี
ก็ไอ้ปานโดนโยนออกมาหน้าบ้านอีกแล้วนะสิ
ยังไม่ชินอีกเหรอบรี พี่พรแกก็ทำกับยายปานทุกวันมานานแล้วนะ
ไม่ชินและจะไม่มีวันชินด้วย
ป่านนี้ยายปานคงกินข้าวหรือยังเนาะ
ถึงจะกินก็ข้าวเปล่าเชื่อไหมเคส หงุดหงิดชะมัด
บรี
โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วบีจะลองไปพูดกับพี่พรดูสักครั้ง
อย่านะบรี เดี๋ยวก็โดนพี่พรเฉียวเอาหรอก ขนาดยายปานเป็นแม่พี่สันแท้ๆพี่พรยังออกมานอนนอกบ้านทุกวันเลย แถมตบตีจนเนื้อตัวเขียวช้ำ เราอ่ะเป็นแค่เพื่อนบ้าน ไม่หวังอ่ะโดนด่าเละ
แล้วเราจะนิ่งดูดายอยู่แบบนี้เหรอ
หิวข้าวอ่ะ โอ๊ยรำคาญจริง อ้าว กินซะ มันลำบากมากอ่ะ จะเลียมันหมาก็ได้นะ อุ้ย
ยายปานคะ
อ้าวหนูบีหนูเคส
ยายปานคงหิวแย่แล้ว พวกเราเอากับข้าวมาให้ค่ะ
เดี๋ยวหนูป้อนนะคะ
ยายมีแผลตรงแขน เดี๋ยวหนูทำแผลให้นะคะ
เลี้ยงดูแม่อย่างกับหมา ให้นอนหน้าประตูทำอย่างกับแม่เป็นหมาเอาไว้เฝ้าหน้าบ้านอย่างนั้นแหละ
แถมโยนข้าวโยนน้ำมาให้กิน ตายไปตกนรกขุมไหนก็ไม่รู้
ใครจะตกนรกไม่ทราบ อ๋อนางเด็กสองคนนี้นี่เอง นี่ว่างมากนักเลยไงถึงชอบมายุ่งเรื่องของชาวบ้านเขาวะ
ก็พวกเราทนไม่ได้ที่เห็นพี่พรทำกับคนแก่เหมือนหมาแบบนี้
พี่พรไม่กลัวเวรกรรมหรอคะ
เวรกรรมเหรอหน้าตามันเป็นยังไงฉันไม่รู้จักหรอก ฉันรู้แต่ว่าตอนเนี้ยผัวรักผัวหลง ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ฉันก็สุขสบายดี แต่คนที่จะตายนั่นโน่นยายแก่ที่นอนอยู่ตรงโน้นซะละมากกว่า แกใช่ไหมแจ้นไปบอกคนอื่นเขาถึงมาลุมด่าฉันงั้นอะแบบนี้แกต้องโดนอืม โอ้ยอืม
นี่ถ่ายคลิปไปเลย
อืมอืมอืม อืม โอ้ยอืม แกจะทำอย่างนี้ใช่ไหมอืม
นี่เราต้องรอถึงเย็นเลยเหรอเนี่ย
อดทนอีกนิดนะบรี วันนี้ตายเป็นตาย พี่สันต้องรับรู้ว่าเมียตัวเองอะทำกับแม่ขนาดไหน
อืม
อยากจะเข้านะไม่ใช่เหรอบ้านอะ เร็วๆสิ ยังอีก ช้าจริง
อ้าวพร
<laughs> พี่สัน ทำไมวันนี้กลับเร็วนะล่ะจ๊ะ
วันนี้พี่เลิกงานเร็วนะนี่พี่ซื้อของโปรดของพรกับแม่มาฝากด้วยนะ แล้วพรหุงข้าวไว้หรือยังอะ
<laughs> ยังเลยจ้ะพี่ พรมัวแต่ดูแลแม่พี่อ่ะ เออจนลืมดูเวลาเลย เดี๋ยว พรรีบไปหุงข้าวให้พี่นะ
คนโกหก
ว่าใครโกหก
พี่สันคะ ตอนที่พี่ไปทำงาน พี่พรไม่เคยสนใจยายดียายปาเลย
ยังไงพี่ไม่เข้าใจพี่ก็เห็นพรเขาดูแลแม่พี่ดีนี่
งั้นพี่ดูคลิปนี้ค่ะ
หลังจากที่พี่สันออกไปทำงานทุกๆวัน พี่พรก็จะให้ยายปานออกมานอนนอกบ้าน โยนข้าวของมากองหน้าบ้าน ข้าวน้ำก็วางไว้เหมือนให้หมากิน หนูอยากพูดกับพี่นานแล้วค่ะ แต่ไม่กล้าค่ะ
หนูก็เลยถ่ายคลิปให้พี่ดูค่ะ
จริงหรือพร ทำไมพรถึงทำแบบนี้ พี่อุตส่าห์ไว้ใจให้พรดูแลคนที่พี่รักที่สุดในชีวิตนะ
พี่สัน พี่สันพรขอโทษ พรสัญญาพรสัญญาว่าพรจะไม่ทำแบบนี้อีกนะพี่สันนะ พี่สันพี่อย่างเงียบแบบนี้สิ พี่สัน
พร เราเลิกกันเถอะ จะไม่มีงานแต่งงานระหว่างเราอีกต่อไป
พี่สันทำไมพี่พูดกับพรแบบนี้อ่ะ พี่ทำกับพรแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วทีพรทำกับแม่ของพี่ล่ะ พี่เคยบอกพรแล้วใช่ไหมว่าพี่มีแม่เพียงคนเดียว ถ้าพรอยากอยู่กับพี่ พรก็ต้องช่วยพี่ดูแลแม่ ให้เหมือนกับแม่ตัวเอง พี่ขอพรแค่นี้ แล้วพรก็ให้พี่ไม่ได้
พี่สัน พี่สันทำเกินไปแล้วนะ แล้วที่ฉันดูแลพี่ล่ะมันไม่มีความหมายสำหรับเราเลยเหรอ
ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างแบบนี้ พี่รับไม่ได้จริงๆอะพร
น้อย เป็นเพราะแกสองคนทีเดียวนังเด็กเวร
พอเถอะพร จะออกไปดีๆ หรือว่าต้องให้จับโยนออกไป เหมือนที่แกทำกับแม่ของฉัน
พี่สัน พี่สัน
พอเถอะพร
พี่สัน
ไปได้แล้ว
ไม่
ไป
อ่ะพี่สัน
ไป แม่ครับ แม่เจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกพอดีได้หนูบีหนูเคสน่ะเขามาคอยดูแล
พี่ต้องขอบคุณเราทั้งสองคนด้วยนะที่ไม่นิ่งดูดายช่วยเป็นหูเป็นตาแทนพี่
แม่หนูสอนไว้ เห็นคนตกทุกข์ได้ยากต้องช่วยเหลือค่ะ
น่าชื่นใจแทนพ่อกับแม่ของหนูนะที่เลี้ยงลูกมาได้ดีขนาดนี้ แม่ครับ ผมต้องขอโทษแม่จริงๆด้วยนะครับผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
จ้ะ